พบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีผานหกนะคะ ตัวนี้เป็นใบ ยี่สิบสี่ นิ้วมารีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นของค่าย cmt เลยนะคะชลบุรีเมืองทองส่งตรงจาก ชลบุรีเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะคะ เป็นผาน หก ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วใส่ สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบ แรงก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ลูกค้าหน้าร้านนะคะ มีส่วนลดให้เป็นพิเศษนะคะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็มีส่วนลดให้เหมือนกันนะคะ มีของแถมทุกรายการนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีของแถมทุกรายการ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือว่าปักหมุดมาก็ได้นะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยนะคะ ที่แฟนเพจนะคะเฟซเฟซบุ๊กนะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กัน